ดวงแม่นๆ พยากรณ์ดวงชะตา ดวงรายสัปดาห์ 12 ปีนักษัตรช่วงวันที่ 10 ถึง 16 ธันวาคม 2566 ท่านที่เกิดปีระกาในสัปดาห์นี้ทางด้านการงานจะประสบความสำเร็จดี งานเก่าหรือมีปัญหาเกี่ยวกับงานก็จะคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดี มีคนเข้ามาช่วยเหลือ support และผู้ใหญ่เจ้านายจะให้โชคให้ลาภแก่คุณทางด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงสังคม และได้รับสิ่งดีๆจากผู้ใหญ่ มีผลประโยชน์รายได้ที่ดีเข้ามาทำให้คุณได้เงินก้อนโตการลงทุนก็จะประสบความสำเร็จดีมีกำไรที่ดีทางด้านความรักอาจจะมีปัญหาเกิดความยุ่งยากวุ่นวายเสียหาย ขัดแย้งไม่ลงตัว มีเหตุที่จะใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงิน จึงทำให้มีปัญหากับคนรักได้สำหรับคนโสด ความรักของคุณยังมีปัญหา เกิดความขัดแย้งไม่ลงตัวในช่วงนี้ ควรดูพฤติกรรมหรือปรับความเข้าใจ อย่าเพิ่งรวบรัดใจเพราะจะทำให้เร็วเกินไป วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวง ให้บริจาคโลหิตทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง บริจาคอุปกรณ์การเรียนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่ยากไร้ เช่น สมุดดินสอ ปากกา เป็นต้น หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน